ถ้าพูดถึงเครื่องประดับแล้วก็บางคนก็อาจจะมองเป็นสไตล์แบบเพชร เครื่องจิวเวลรี่ เครื่องเงินหรือเครื่องทอง แต่ถ้าอยากได้เครื่องประดับที่มีคุณค่าทางใจซ้อขอแนะนำให้ลองประดับกับแหวนพระดูค่ะก็จะได้เติมเต็มความรู้สึกมั่นใจ ในการใช้ชีวิตแล้วยังถือว่าเป็นเครื่องประดับดีๆ อีกชิ้นหนึ่งให้เราได้ใส่ เพิ่มภาพลักษณ์ให้ดูสง่ามากขึ้นอีกด้วยค่ะ วันนี้ลูกค้าได้นำแหวนอันทรงคุณค่าของหลวงพ่อรวยปี 55 รุ่นรวยพันล้าน รุ่นยอดนิยมตัวท็อปของรุ่นเลยค่ะ ให้ซอทำการออกแบบงานเลี่ยมกรอบทองแบบฝังเพชรค่ะ ซึ่งกรอบแหวนชิ้นนี้นะคะ เราจะเน้นไปที่ความหนาของตัวเรือนในการจับตัวแหวนนะคะ ให้มีความสวยงามและคงทนเปิดโชว์อักขระนะคะ ส่วนที่สำคัญของงานพุทธศิลป์ของตัวแหวน โดยเป็นสัญลักษณ์ของไก่ฟ้า สังเกตได้ว่าตัวแหวนซอจะทำการเบิ้ลนะคะ ตัวท้องวงให้มีความหนาเลี่ยมทั้งด้านในและด้านนอก ความเข้มสุกของสีทองจะขับกับตัวสีลงยาของแหวนที่เป็นแหวนเงินได้อย่างลงตัวมากๆ โดยแหวนวงนี้จะทำขึ้นตามไซส์ขนาดของผู้สวมใส่โดยใช้น้ำหนักทองไปอยู่ที่ประมาณ 9 กรัมค่ะ จุดไฮไลท์ของแหวนวงนี้เพิ่มความติดแกรมขึ้นมาด้วยการประดับฝังเพชรเปิดฉลุโชว์อักขระของตัวแหวน การฝังเพชรแบบสอดแบบนี้จะเพิ่มความสวยงามของเพชรให้มีการเปล่งประกายมากขึ้นค่ะ เป็นชิ้นงานให้ลูกค้าทุกชิ้นจากทองคำแท่ง 96.5 หลอมให้ได้อยู่ที่ 90% บวก งานให้ลูกค้าด้วยความมั่นใจด้วยใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองและใบรับประกันของทางร้าน